แอมป์จิ๋วบลูทูธและก็แอมป์จิ๋วแยกขับซับ3บอร์ดนี้นะฮะถือว่าได้รับความนิยมนะครับสำหรับเพื่อนๆนัก DIY ตู้ลำโพงบลูทูธบอร์ดแรกเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 Channel ZKHT21 นะครับและบอร์ดที่ 2 เป็นแอมป์จิ๋วแยกขับซับต่างหากนะฮะก็คือ ZK3002 และบอร์ดที่ 3 เป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะก็คือ ZKAS21 สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะรวมเทคนิคการประยุกต์ใช้งานแอมป์จิ๋วทั้ง 3 บอร์ดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการต่อแหล่งจ่ายไฟที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ไม่ว่าจะต่อเฉพาะ ZKHT212G และ 3G หรือว่าเราจะต่อแบบต่อซับแยก ZK3002 ที่ใช้แหล่งจ่ายไฟเป็นแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่าเราจะต่อแบบแยกขับซับต่างหากเลย ZKHT21 เนี่ยไม่ต่อซับเลยก็จะมีการทดสอบในคลิปนี้ว่าจะมีปัญหาไหมนะฮะและคลิปสุดท้ายจะเป็นการพ่วงแอมป์จิ๋ว ZKHT21 ร่วมกับ ZKAS21 สำหรับใครที่ชอบ DIY แบบนอกกรอบนะฮะก็ดูกันยาวๆในคลิปนี้ได้เลยนะครับ การต่อแอมป์จิ๋วกับแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะซึ่งเป็นแอมป์จิ๋ว HT212G นะครับสำหรับการใช้งานแอมป์จิ๋วกับแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยผมก็เคยทำมาประมาณคลิป2คลิปแล้วนะฮะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาเฉพาะเจาะจงกับแอมป์จิ๋ว ZK HT21 นะครับไม่ว่าจะเป็น 2G 3G หรือว่าจะเป็นแอมป์จิ๋วชุดอื่นนะฮะก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้นะครับผมจะแบ่งคลิปวิดีโอออกเป็น3หัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อที่ 1 ผมจะให้วงจรการต่อภาคจ่ายไฟนะครับจะต้องสามารถที่จะใช้งานจริงแล้วก็ได้ทั้งชาร์จและทั้งใช้ได้ด้วยหัวข้อที่ 2 ก็จะแนะนำอุปกรณ์ในการต่อใช้งานนะครับว่าจะต้องใช้แบบไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ และหัวข้อสุดท้ายนะฮะก็คือการทดสอบการใช้งานจริงนะครับ จุดเริ่มต้นของวงจรนะฮะต่อสายจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับมาเข้าแจ็ค DC ชาร์จนะฮะสายไฟเลี้ยงที่ใช้งานนะฮะจะเป็นสายซิลิโคนเบอร์ 14 SWG นะฮะที่ใช้กับไฟเลี้ยงบอร์ดแจ็ค DC ตัวเมียขนาด 5.5 คูณ 2.1 มิลลิเมตรเป็นแบบโลหะนะครับจะทนกระแสอยู่ที่ 10 แอมป์สายดำแดงอีกคู่หนึ่งจะต่อมาหา main switch soft start สายไฟบวกสีแดงมาเข้า input ของรีเลย์ต่อขั้วลบสายสีดำจากแบตมาเข้า ground ของสวิตช์ soft start สายสีแดงโมดูลวัดความจุนะฮะจะต่อเข้ากับรีเลย์ soft start ขา output นะครับและสายไฟสีดำของโมดูลวัดความจุก็ต่อเข้าที่จุด ground ของ soft start ได้นะฮะสายสีแดงเป็นไฟบวกออกจากรีเลย์ soft start ขา output มาเข้า input step up boost converter และสายสีดำจากจุด ground ของบอร์ด soft start มาเข้า input ลบของ step up boost converter boost ไฟ input 12 โวลต์เป็น 36 โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK HT21 การต่อวงจรแบบนี้นะฮะสามารถใช้ได้ทั้ง ZK HT21 แบบ Original นะฮะและก็ 2G 3G สามารถต่อเหมือนกันได้เลยนะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่นะฮะผมใช้โมดูลชาร์จแบตรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับเครื่องชาร์จแบตตัวนี้นะครับจะชาร์จได้ทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์ auto นะครับและฟังก์ชันการชาร์จก็ชาร์จได้หลายชนิดนะฮะทั้งแบตตะกั่วกรดแบตลิเธียมไอออนและก็แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับเดิมทีสายชาร์จเขาจะมีเฉพาะปากคีบนะครับผมก็ดัดแปลงนะฮะนำหัวแจ็ค DC ชาร์จตัวผู้เนี่ยมาต่อพ่วงเข้าอีกทีหนึ่งนะฮะเราก็ทำการต่อสายตามวงจรที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะฮะ ครับสำหรับการต่อแบบนี้ก็ใช้ได้ตั้งแต่ ZK HT21 รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ 2G 3G ก็สามารถที่จะต่อแบบเดียวกันได้เลยนะครับ และอุปกรณ์ตัวที่ 2 เพื่อที่จะให้การทำงานของ power เนี่ยทำงานได้เต็มที่นะครับ เราก็จะต้อง boost ไฟจาก 12 โวลต์ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ Step Up Boost Converter ตัวนี้จะเป็นขนาด power 1,200 วัตต์นะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อไปนะครับสวิตช์ตัดต่อเนี่ยผมจะไม่ใช้สวิตช์โดยตรงนะฮะ จะใช้ผ่านสวิตช์ soft start นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด soft start ที่มีรีเลย์ในตัวนะฮะ หน้าสัมผัสของรีเลย์เนี่ยเขาจะทนกระแสได้สูงนะครับ เราก็นำสวิตช์ VP นะฮะที่เป็นชุดมากับตัวบอร์ดนะครับ ใช้แทนได้เลยนะฮะ ก็จะทำให้อายุการใช้งานของสวิตช์เนี่ยยาวนานขึ้นนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัส contact เนี่ยทนกระแสได้สูงนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะ แนะนำการต่อโมดูลวัดความจุของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้ใช้กับแบตได้หลายชนิดนะฮะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปจะเป็นแจ็ค DC Charge ขนาด 5.5 คูณ 2.1 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราใช้งานกับกระแสสูงๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบโลหะนะฮะ ก็จะดีกว่าพลาสติกนะครับ เพราะจุดนี้นะฮะกระแสชาร์จเนี่ยจะประมาณ 5-6 แอมป์นะครับ สำหรับสายไฟที่ใช้งานนะฮะผมแนะนำให้ใช้อยู่ที่ประมาณ 14 AWG หรือว่า 16 AWG นะครับ ซึ่งจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะสาย 14 AWG เนี่ยจะทนกระแสอยู่ที่ 30 แอมป์นะฮะ และก็ 16 AWG จะทนกระแสอยู่ที่ 25 แอมป์นะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมในการใช้งานนะฮะ ก่อนอื่นมาดูวิธีการตั้งค่าโมดูลวัดความจุกับแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดก่อนนะครับ ผมได้ใช้กับแบต 12 โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นแบตชนิดเดียวกันกับในคลิปนี้นะฮะ ทำการป้อนไฟนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ตอนนี้โมดูลอ่านค่าอยู่ที่ 12.7 100% นะครับทำการกดปุ่มเซตค้างไว้นะฮะ ก็จะเป็นโหมดที่ 1 นะฮะ เราก็มากดปุ่มเปิดปิดด้านล่างนะฮะ กดเลือกนะครับ เราจะตั้งเป็น 12 โวลต์นะครับ เราก็กดเลข 12 ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มากดปุ่มเซตนะครับ นี่นะฮะ กดปุ่มเซตด้านบนนะครับ พอตัวเลขหยุดแล้วเราก็กดเซตแช่ไว้นะครับ ก็จะเป็นค่าที่แท้จริงนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นขีดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็แรงดันจริงนะครับ 82% 12.7 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างมิเตอร์นะครับ มิเตอร์วัดได้ 12.84 นะฮะ ตัวโมดูลก็วัดได้ 12.7 นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็ทำการต่อสายตามวงจรนะครับ นี่นะฮะ สำหรับ step up เนี่ยผม boost ไฟขึ้นไปเป็น 36 โวลต์แล้วนะครับ ต่อแบตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว on สวิตช์ soft start นะฮะ กดปุ่มนะครับไฟก็จะเริ่มจ่ายแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะได้อยู่ 36 โวลต์นะครับ และที่โมดูลวัดความจุก็จะขึ้นเป็นความจุของแบตเตอรี่นะฮะ นี่นะครับ มาดูการทดสอบการชาร์จนะฮะแล้วก็นำที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะฮะเตรียมสายชาร์จไว้แล้ว มาเสียบเข้ากับแจ็ค DC ตัวเมียที่เราต่อสายนะครับ แล้วก็ทำการเสียบชาร์จนะฮะ ตัวโมดูลชาร์จก็จะทำการชาร์จนะครับนี่นะฮะก็จะสังเกตว่าโมดูลวัดแบตนะครับ ไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะตรงขีดเปอร์เซ็นต์ก็จะเริ่มเต็มแล้วนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 86% นะครับ แต่ตอนนี้ผมเสียบชาร์จไว้ไม่นานนะฮะเดี๋ยวก็จะไปทำการต่อวงจรทดสอบเลยนะครับ ไฟอยู่ที่ 12.8 นะครับ ขณะที่เราเสียบสายชาร์จไว้นะฮะ ทำการต่อลำโพงเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของวงจรการต่อลำโพงเนี่ยผมจะไม่ได้แนะนำนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็น่าจะต่อใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ on สวิตช์นะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ก็คือ 36 โวลต์นะครับ แล้วก็ on สวิตช์ตัว HT21 นะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทดสอบวงจรการต่อใช้งานแบตเตอรี่รถยนต์กับแอมป์จิ๋ว ZK HT21 นะครับ ก็ถือว่าผมจะเน้นในส่วนของการต่อภาคจ่ายไฟเป็นหลักนะครับ ว่ามีวิธีการต่อยังไงให้ใช้งานและก็ชาร์จได้ด้วยนะครับ และมีโมดูลวัดความจุด้วยนะสำหรับการต่อสายลำโพงนะครับ ผมก็ทำไว้หลายคลิปนะครับท่านผู้ชมก็สามารถจะเลื่อนดูได้ในคลังวิดีโอได้นะฮะ จะเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟจาก Switching Power Supply แล้วมาใช้แบตเตอรี่รถยนต์แทนนะครับ เบสจะตัดไหมหรือว่าแอมป์ขับซับที่ใช้ ZK3002 เนี่ยปรับไฟที่ 40 โวลต์เนี่ยแอมป์จะตัดหรือเปล่านะครับ ความหมายของเพื่อนที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะ และเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะต่อวงจรนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟจากแบตเตอรี่นะฮะแทน Switching และก็ทดสอบการใช้งานจริงนะครับของวงจร หลังจากนั้นก็จะทำการวัดกระแสรวมในวงจร และก็วัดอุณหภูมิด้วยนะครับว่าการทำงานแล้วเนี่ยมีกระแสและอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะฮะ มาดูวงจรการต่อใช้งานกันนะครับ ว่ามีวิธีการต่อยังไง
เริ่มต้นแหล่งจ่ายไฟที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์เรามาผ่าน main switch on off ที่ทนกระแส 15 แอมป์ขึ้น สายสีแดงถูกตัดต่อด้วยสวิตช์แล้วมาเข้า input บวกของ step up สายสีดำต่อเข้า input ลบของ step up ได้เลย ปรับไฟจาก 12 โวลต์ขึ้นเป็น 36 โวลต์เลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK HT213G จำสายไฟ 12 โวลต์จากสวิตช์ขา on มาเข้าสเต็ปอัพตัวที่ 2 สายสีดำต่อออกจากแบตเตอรี่เลยมาเข้าสเต็ปอัพ input ลบเพิ่มไฟจาก 12 โวลต์เป็น 40 โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋วขับซับ ZK 3002
นี่ก็คืออุปกรณ์และก็ชุดลำโพงนะครับในการต่อซึ่งแบตเตอรี่ผมก็จะใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับซึ่งเป็นแบตรถกระบะนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะทำการวัดไฟให้ดูก่อนนะครับว่าแบตมีไฟกี่โวลต์นะฮะตั้งดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับไว้ในย่าน DC โวลต์นะครับ วัดได้ 12.66 โวลต์นะครับ นี่ก็คือ แรงดันไฟ DC นะฮะเราก็จะนำไฟ 12 โวลต์นะครับไปแยกออกไปหาสเต็ปอัพ2ตัวนะครับแล้วก็ปรับไฟขึ้นนะครับเลี้ยงแต่ละบอร์ดนะฮะ ผมจะใช้ปากคีบนะครับผมต่อสายกับปากคีบจากขั้วแบตนะฮะและก็จะมาผ่านโมดูล วัดวัตต์มิเตอร์นะครับซึ่งเขาจะแสดงผล วัดกระแสแล้วก็แรงดันแล้วก็กำลังวัตต์ด้วยนะครับ มาดูว่าอ่านค่าได้ที่เท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับอ่านค่าได้ 12.6 โวลต์นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะฮะ ครับทำการเปิดสวิตช์นะฮะ ชุดแรกนะครับจะเป็นไฟ 50 นะครับชุดที่ 2 จะเป็นไฟ 36 โวลต์นะครับ พอดีผมใช้ soft start นะฮะจริงๆในวงจรผมแนะนำให้ใช้สวิตช์โยกใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา เลือกที่ทนกระแสสูงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ไฟ 40 โวลต์นะครับเลี้ยง ZK 3002 แล้วก็ไฟ 36 โวลต์ก็จะเลี้ยง HT213G นะครับแยกขับซับนะครับ ตัวแรกขับ 10 นิ้วนะครับไว้คู่ต่อที่ 2 โอห์มแล้วก็ชุดที่ 2 6.5 นิ้ว band pass นะครับต่อที่ 4 โอห์มนะครับเปิดสวิตช์นะครับ ตัวบอร์ดทำงานแล้วนะครับ ZK 3002 นะครับพัดลมหมุนแล้วนะครับ แล้วก็ on สวิตช์ของ HT213G นะครับ ครับทำการทดสอบเปิดเพลงนะฮะ ค่อยๆปรับนะครับเพราะว่าผมแยก volume ปรับของ ZK 3002 ไว้อยู่นะฮะเดี๋ยวจะมาปรับในส่วนของ HT213G ก่อนนะครับ พอเสร็จจาก HT213G แล้วค่อยมาเร่ง volume ในส่วนของ แอมป์ขับซับขึ้นนะครับก็จะทดสอบไปเรื่อยๆนะฮะมาดูว่าแอมป์จะตัดหรือเปล่านะครับ วงจรก็จะเริ่มกินกระแสไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เพลงแรกก็อยู่ที่ประมาณ 3 แอมป์นะครับ
ครับจากการทดสอบเปิดเพลงอัดเพลงยาวๆนะฮะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ากระแสของเราเพียงพอนะครับของแบตเตอรี่นะฮะซึ่งกระแสที่ผมวัดได้ในการทำงานของบอร์ดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6 แอมป์นะครับ ก็ตามที่ผมขึ้นให้ดูนะฮะประมาณ 5 แอมป์ 6 แอมป์นะครับสำหรับ ซับ 10 นิ้วไว้คู่แล้วก็ ลำโพงซับ 6.5 นิ้ว band pass นะฮะชุดนี้นะครับ และอุณหภูมิก็ไม่ได้สูงเลยนะฮะประมาณไม่เกิน 31-32 องศาแค่นี้นะครับถือว่าใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้แอมป์จิ๋วชุดนี้นะครับกับ แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับเราใช้แบตรถยนต์ในการทดสอบเนี่ย กระแสของเขาเนี่ยจะเยอะนะฮะก็ แบตลูกนี้กระแสก็อยู่ที่ 75 แอมป์นะครับก็ถือว่าเหลือๆนะครับเพียงแค่เรามาปรับไฟขึ้นเฉยๆนะครับแล้วก็แยกขับไปเลยนะฮะมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งาน ZK HT212G พ่วงกับ ZK 3002 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อลำโพงซับ ในส่วนของบอร์ด ZK HT21 เนี่ยจะมีผลอะไรกับแอมป์จิ๋ว HT21 ไหมนะครับซึ่งคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับเป็นข้อมูลนะฮะว่าเวลาเราต่อใช้งานเฉพาะ กลางแหลมเฉยๆเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบทดลองเป็นข้อมูลนะฮะเพื่อที่จะเป็นการตอบคำถามไปในตัวเลยนะครับ ก่อนอื่นมาดูวงจรการต่อใช้งานนะฮะว่าเราจะต่อภาคจ่ายไฟและก็ต่อพ่วงสัญญาณและก็ต่อลำโพงเนี่ยต่อยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ แหล่งจ่ายไฟที่ใช้ในการทดสอบในคลิปนี้ผมจะปรับให้ขึ้นสูงสุดตามสเปคของทั้งสองบอร์ดเลยนะฮะ สำหรับการทดสอบในวงจรนี้นะฮะไฟเลี้ยง ZK HT21 เนี่ยผมจะใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ 36 โวลต์นะครับ และก็ไฟเลี้ยงของ ZK 3002 เนี่ยผมจะใช้อยู่ 48 โวลต์นะครับสำหรับการต่อลำโพง ZK HT21 ผมจะใช้ขับเฉพาะกลางแหลมนะฮะลำโพงเสียงกลางผมใช้ 6.5 นิ้ว 200 วัตต์ 4 โอห์มนะครับแล้วก็ลำโพงเสียงแหลมผมใช้ 4 นิ้ว 4 โอห์ม 100 วัตต์นะครับค่าปลายเสียงแหลมผมใช้ 3.3 ไมโคร 100 โวลต์ส่วน Channel Subwoofer บวกลบเนี่ยผมจะไม่ได้ต่อนะฮะ Subwoofer เนี่ยผมจะต่อเฉพาะแอมป์ขับซับ ZK 3002 เท่านั้นนะครับก็คือซับ 10 นิ้วต่อที่ 2 โอห์มนะครับกำลังวัตต์ทนกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะฮะและนี่ก็คือการต่ออุปกรณ์ตามวงจรนะครับ ก็จะมีผมใช้แบตรถยนต์นะฮะเป็นแหล่งจ่ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะสะดวกนะครับว่าจะใช้แบตอะไรนะฮะ แล้วก็ ZK 3002 เนี่ยผมจะใช้ 10 นิ้วไว้คู่นะครับต่อที่ 2 โอห์มนะครับ ก็จะวัดกระแสแล้วก็วัดอุณหภูมิของตัว HT21 นะครับ แล้วก็จะใช้กลางแหลมของชุดนี้นะนี่นะครับ
โมดูลแอมมิเตอร์ตัวนี้จะวัดกระแสของ HT21 นะครับ และก็จะทำการวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ว่าอุณหภูมิจะสูงหรือเปล่านะครับ HT21 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต่อซับด้วยนะครับ
สำหรับบอร์ด
แล้วก็ซ้ายขวาทั้งหมดนะครับ กระแสที่เคยวัดได้ก็ถึง 7 แอมป์นะครับ การปรับเสียงนะฮะผมจะปรับกลางแหลมไว้ตรงกลางนะครับ และก็ซับวูเฟอร์เนี่ยผมจะปรับไว้ต่ำสุดนะครับ ครับทำการ on สวิตช์ป้อนไฟนะครับสำหรับสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยผมใส่ผ่านบอร์ด soft start นะฮะไฟเลี้ยงแอมป์ขับซับนะฮะนี่นะครับ 47.9 นะครับ ก็จะตกลงนิดนึงนะฮะแล้วก็ HT21 ก็ 35.9 นะครับ ก็ถือว่า ขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะทดสอบเฉพาะตัวกลางแหลมของ HT21 ก่อนนะครับ เดี๋ยวสายยังไม่ได้จับนะครับสายสัญญาณที่ออกจาก HT21 นะฮะ
ครับ on สวิตช์เสร็จแล้วก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ทดสอบเปิดเพลงนะฮะ
ตอนนี้ลองเฉพาะกลางแหลมนะครับ นี่นะฮะก็คือในส่วนของบอร์ด ZK HT21 นะครับ ตอนนี้โมดูลวัดกระแสของผมยังไม่ได้ขยับเลยนะฮะ ก็มีเฉพาะตัวแรงดันเท่านั้นนะครับ ที่สวิงหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ที่ 0.1 แอมป์พีคนะครับ ก็ถือว่า กินกระแสค่อนข้างจะน้อยอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเฉพาะลำโพงกลางแหลมนะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิเริ่มต้นกันนะครับ อุณหภูมิตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 31 องศานะครับ ก็เป็นอุณหภูมิที่อยู่หน้าห้องผมเองนะต่อไปก็จะนำสายสัญญาณนะครับ มาพ่วงสัญญาณระหว่าง ZK HT21 นะครับ มาเข้าที่แอมป์ขับซับนะครับ จริงๆแล้วเราควรจะต่อให้เรียบร้อยนะฮะพอดีผมไม่ได้ต่อไว้ตั้งแต่ที่แรกนะฮะก็จำสดกันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆปรับซับวูเฟอร์ขึ้นนะครับ สังเกตว่าพัดลมจะหมุนนะฮะ นี่นะครับ ผมปรับไว้เป็น auto นะฮะก็จะหมุนขึ้นตามการทำงานของตัว ภาคขยายนะครับ
จีวัน มอเตอร์
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดลองทดสอบการทำงานของแอมป์จิ๋ว ZK HT21 ตามคอมเมนต์ของเพื่อนนัก DIY ที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับจะต่อเฉพาะกลางแหลมนะครับซับไม่ต่อนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับการกินกระแสก็น้อยนะครับแล้วก็อุณหภูมิก็ไม่ได้สูงนะครับเพราะว่าเราขับเฉพาะกลางแหลมเท่านั้นนะครับ แนะนำการต่อแอมป์จิ๋ว2บอร์ดนี้นะฮะนั่นก็คือ ZK HT213G นะครับและก็ ZK AS21 นะครับว่ามีวิธีการต่อยังไงนะครับ Power Amp จิ๋ว2บอร์ดนี้นะครับเขาจะใช้ไฟเลี้ยงที่ใกล้เคียงกันมากนะครับเราสามารถที่จะต่อพ่วงกันได้เลยนะฮะอย่างบอร์ด ZK AS21 นะฮะไฟเลี้ยงสูงสุดของเขาที่รับได้ก็คือ38โวลต์นะครับและก็ ZK HT213G ก็ใช้อยู่ที่36โวลต์เต็มที่นะฮะ เราก็ใช้แค่ Step Up ตัวเดียวนะครับก็ boost ไฟขึ้นเป็น36โวลต์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ไฟกันเลยนะครับเพราะว่าไฟเขาใกล้เคียงกันนะครับผมก็ยึดของ HT213G เป็นหลักนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมีเนื้อหาอยู่3หัวข้อหลักนะฮะหัวข้อที่1ก็คือวงจรการต่อสายไฟเลี้ยงระหว่าง2บอร์ดนะฮะก็คือ ZK AS21 กับ ZK HT213G นะครับและก็หัวข้อที่2ก็คือวงจร Modify สายสัญญาณนะฮะว่าเราจะต่อสายแบบไหนนะครับระหว่าง2บอร์ดนี้นะและหัวข้อสุดท้ายก็คือทดสอบการทำงานนะครับ มาดูวงจรการต่อใช้งานภาคจ่ายไฟกันก่อนเลยนะครับ ต่อสายสีแดงจาก switching ขั้วบวกมาเข้าสวิตช์ soft start ตรงตำแหน่งขารีเลย์ in นะครับหลังจากนั้นเราก็ต่อสายสีแดงออกจากสวิตช์ soft start ตรงขารีเลย์นะฮะมาเข้า input บวกของ Step Up Boost Converter นะฮะไฟเลี้ยงบวกเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเป็นไฟเลี้ยงลบนะฮะจาก Switching Power supply ต่อมาเข้าบอร์ดสวิตช์ soft start ที่จุดต่อ ground นะครับ หลังจากนั้นก็จ้ำออกจากจุดต่อ ground นะฮะของ soft start มาเข้าขั้วลบ in ของ Step Up Boost Converter นะครับ Input Step Up นะฮะจะเป็นไฟ 12 โวลต์แต่ Output Step Up เนี่ยจะ boost ขึ้นเป็น 36 โวลต์เลี้ยงแอมป์2ตัวนะฮะ นั่นก็คือ ZK HT213G และก็ ZK AS21 นะครับ แอมป์จิ๋วทั้ง 2 ตัวนะฮะจะเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 Channel นะฮะ เวลาเราพ่วงกันแล้วนะครับ การปรับเสียงเนี่ยจะแยกกันปรับอิสระนะฮะ ซึ่งสัญญาณบลูทูธเนี่ยจะมาจาก ZK HT213G ได้ก็ต่อ Line out มาหา AS21 นะครับสำหรับการต่อพ่วงกันแบบนี้นะฮะเราจะต้องมีกระแสของแหล่งจ่ายที่เพียงพอนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะใช้ switching 12 โวลต์ 50 แอมป์เลยนะฮะ ก็ต่อภาคจ่ายไฟเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูการต่อสายสัญญาณนะครับ
วิธีต่อสายสัญญาณ 3 พิน to AUX 3.5 มิลตัวผู้นะครับ
อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือสายจีนสัญญาณเสียงพร้อมซ็อกเก็ต 3 พิน ซึ่งเป็นสายสำเร็จรูปนะฮะ เราจะต้องตัดหัวด้านหนึ่งทิ้งนะครับ แล้วค่อยมาต่อกับอุปกรณ์ตัวต่อไป นั่นก็คือแจ็ค 3.5 มิลตัวผู้เป็นแบบสเตอริโอ สายสีดำเป็น ground ของสัญญาณนะฮะ ต่อออกจากซ็อกเก็ตมาหา ground ของแจ็ค AUX in สายสีแดงเป็นเสียงด้านขวานะครับ และก็สายสีขาวคือเสียงด้านซ้าย ต่อสายให้ตรงตามรูปเลยนะครับ นะครับคือสายสัญญาณที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะฮะ จริงๆแล้วนะครับสายเส้นนี้นะฮะจะมีแถมมากับตัว HT213G อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้สายนั้นมาตัดแล้วก็ต่อเฉพาะแจ็ค 3.5 มิลตัวผู้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะหรือว่าเราจะสั่งสายที่มีปลายสายแค่ 3 พิน และก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายเปลือยก็มีนะครับ ลองหาดูนะฮะและการพ่วงกันสำหรับแอมป์2บอร์ดนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ นอกจากการ modify สายสัญญาณแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีจุดอื่นนะฮะมาดูจุดจ้ำสัญญาณนะฮะ เราจะต่อสัญญาณออกจาก HT213G จากซ็อกเก็ต J3 ตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นซ็อกเก็ตที่เราจะนำไปใช้กับพวก pre ไมค์นะครับ เราก็เสียบจากจุดนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องสับสวิตช์อะไรนะฮะ ใช้เดิมๆเลยนะครับ ปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็นำมาเสียบเข้าแจ็ค Input AUX in ของ แอมป์จิ๋ว ZK AS21 ได้เลยนะครับ เพราะว่าสัญญาณ บลูทูธเราจะใช้ตัว HT21 นะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นชิปตัวที่อัปเดตมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานกับแอมป์จิ๋วบอร์ดอื่น ก็คือ AS21 ได้นะครับ แล้วก็การปรับเสียงก็เราก็แยกกันปรับอิสระนะครับ เพราะว่าสัญญาณที่มาเนี่ยก็ไม่ได้ผ่าน volume นะครับ ก็คือแยกออกมาใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับอิสระแต่ละบอร์ดแยกกันเลยนะฮะ ต่อไปไปทดสอบกันนะฮะ ทำการต่อสายลำโพงของแต่ละบอร์ดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายสัญญาณนะครับ แล้วก็ป้อนไฟจาก switching นะครับ ผ่าน step up นะครับ มาเลี้ยงตัวแอมป์จิ๋วทั้ง 2 บอร์ดนะครับ Switching ในการทดลองในคลิปนี้นะฮะผมจะใช้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผมขนานกันนะฮะยังไม่ได้เอาออกนะครับ ไฟก็จะเป็น 12 โวลต์นะครับ ผมใช้ตัวบัตรมิเตอร์นะฮะในการวัดนะครับ แล้วก็มาหา Step Up Boost Converter
Boost ไฟขึ้นนะฮะเป็น 36 โวลต์นะครับ จ่ายให้กับแอมป์จิ๋ว2บอร์ดนะฮะลำโพงก็ต่อเต็มระบบเลยนะฮะลำโพงชุดนี้ก็จะใช้ทั้งหมด 6 ตู้นะครับ sub bass 6.5 นิ้ว 1 ตู้ และก็ 10 นิ้วอีก 1 ตู้นะฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครต่อแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะครับ เสียงพัดลมค่อนข้างจะดังหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มปรับเสียงจากตัว HT21 นะครับ ซึ่งใช้ตู้ sub bandpass นะครับ 6.5 นิ้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะฮะของ HT213G นะครับ แล้วค่อยมาปรับบอร์ด AS21 อีกทีหนึ่งนะครับ ปรับทีละชุดนะฮะ
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อพ่วงแอมป์จิ๋ว ZK HT21 กับ ZK AS21 นะครับ ซึ่งกระแสที่ผมวัดได้นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ 7.1 แอมป์นะครับถือว่ากินกระแสไม่เยอะนะฮะ อย่างเช่น ZK HT21 เนี่ยผมต่อลำโพงซับอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ และก็ ZK AS21 ก็จะต่ออยู่ที่ 2 โอห์มนะครับ เป็นลำโพง 10 นิ้วนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นแนวทางนะฮะ เผื่อใครอยากจะลองทดสอบต่อพ่วงแอมป์จิ๋ว2บอร์ดนี้ดูนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ